เฮ้ยหายแล้วเกิดอะไรขึ้น แย่แล้ว เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Dave of the Diver เอ้ย Dave the Diver นะครับ โดยเป็นเกมแนวล่าปลามาทำซูชิ แล้ววันนี้เราจะมาเริ่มเล่น part แรกกันเป็น เอ้ย เริ่มเล่นกันเป็น part แรกนะครับ โอเค แล้วซับไทยอันนี้เป็นของBlackChick Community นะครับ ถ้าสมมุติใครสนใจดาวน์โหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดซับไทยไว้ให้นะครับผม เฮ้ย ปูเสฉวนเนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหม อุ้ย โอ้โห นอนวางขาอย่างนี้ เรียบร้อย ปูทำอะไรอะ โอ้ สบายจริงๆเลย อุ้ย เฮ้ย มันงับอะไรเราอะ สะดุ้งเลยตัวเอง มีคนโทรมา โอ้ ฮัลโหล เฮ้ย มีอะไรจะเสนอ มากินซูชิร้านกูเซ่ <laughs> มาเลย มาเลย ซูชิ ตัวเอกของเราก็ได้ทำการนั่งเครื่องบินไปอย่างท่วงทีครับ ไปอย่างไวเลยฮะ ถ้าไม่ได้ของกินพระเอกเราน่าจะ งานเดินทันที Dave the Diver โอเคครับ เราน่าจะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ แอร์ได้ประกาศเรียบร้อยนะครับผม โอเคถึงแล้ว ปึ๊บเอาโผล่มาที่เรือเลยโอ้เดฟมาไวจังเลยแฮะ นี่คอบบ้านะครับ อ้าว ก็บอกให้ฉันรีบมานี่นะฉันกำลังพักร้อนอยู่นะรู้เปล่าอ่ะ ไหนนะซูชิอยู่ไหนอ่ะ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องรีบหรอกนะลองดูรอบๆก่อนสิดูหลุมสีน้ำเงินยักษ์นี่สิฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ขนาดของมันนะทุกครั้งที่นายเข้าไปในหลุมสีน้ำเงินยักษ์ภูมิประเทศและระบบนิเวศจะเปลี่ยนไปนั่นก็หมายความว่ามันคือธุรกิจที่จะเหลือเชื่อนี่คือโอกาส ธุรกิจอะไรนะ เอาไว้เราค่อยคุยกันเรื่องนี้ทีหลังฉันได้ยินนะว่านายห่างหายจากการดำน้ำไปนะมา warm up กันหน่อยเป็นไง เดี๋ยวฉันจะคอยแนะนำจากตรงนี้แล้วกันนายเตรียมตัวลงไปในน้ำเลย รู้สึกแปลกๆฮะ โอเค รามาบท โอเค กด spacebar เพื่อดำน้ำครับ ไปครับผม ใส่แว่น ใส่ที่ใช่หายใจแล้วก็โดดเลย จุ๋ม ฮ่าฟอร์มดีนี่หว่าก็นั่นแหละนะ มาลองยืดเส้นยืดสายกันหน่อยเป็นไง ลองว่ายน้ำไปที่จุดที่กำหนดไว้ซิ กดชิปนายจะว่ายน้ำได้เร็วขึ้นแต่จำไว้ด้วยเราออกซิเจนก็จะหมดเร็วขึ้นด้วยโอเคไหนลองนี่กดชิปไปครับท่านผู้ชมไป เยี่ยม ดูเหมือนนายจะยังมีฝีมืออยู่นะนายเคลื่อนตัวว่องไวอย่างกับหอยทากน้ำจืด งั้นตอนนี้มาฝึกใช้อาวุธที่นายจะไม่ต้องใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินกันเลย นี่เลยมีดดำน้ำ ใช้มีดพกกับปลาตัวเล็กดูให้นายกดคลิกขวาไอ้คลิกซ้ายนะฮะอีอ่ะ โอเค ดีมากลื่นไหลและว่องไว และสุดท้ายนายคงไม่ลืมวิธีการใช้ฉมวกใช่ไหม ฉมวกเหรอ ไม่ได้ใช้มันมาตั้งนานแล้วต้องเล็งก่อนใช่ไหมจากนั้นก็ ใช่แล้วดูแววนายคงต้องฝึกอีกหน่อยนะ ไหนลองใช้ฉมวกจับปลาสัก3ตัวสิ โอเคกดเล็ง คลิกขวาเล็งแล้วก็คลิกซ้าย ยิง โอเคได้มา1ฮะปลาอะไรวะดูไม่ทัน เฮ้ยนู่นอุ้ยเชี่ยไม่ถึง อุ้ยไม่ถึงอีกแล้ว ตัวนี้แหละนี่ไงมาเลยน้อง ปลาผีเสื้อพีระมิดนี่ไงมาใกล้ๆอย่างนี้ก็เสร็จดิพี่ ฉันว่าอีกไม่นานนายคงกลับมาเข้าลูกเข้ารอยเอาละกลับเข้ามาบนเรือดีกว่าโอเคครับผมไป อันนี้เป็น part แรกก่อนนะฮะท่านผู้ชม ดูกันก่อนว่าในอนาคตจะมีกี่ part นะครับ โอเค ตอนนี้นายก็จับทางได้แล้ว มาคุยเรื่องธุรกิจกันดีกว่า เดฟ นายชอบกินซูชิใช่ปะ แน่สิ เนื้อปลานุ่มๆ กับข้าวที่เงางามให้ตายสิ โคตรสุด อ่าฮะ งั้นฟังให้ดี ฉันมีเพื่อน เชฟซูชิ เขาวางมือมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาน่ะมีลิ้นเทพ และออกจากหัวเราะหน่อยๆ แต่ฝีมือของเขาน่ะ ฉันรับประกันได้เลยว่า หาใครเทียบได้ในโลกนี้ ฉันก็เลยจะเปิดร้านอาหารที่นี่ ตรงนี้กับเพื่อนของฉัน เราจะเปิดร้านซูชิด้วยกัน ซูชิที่ขายที่นี่จากปลาสดๆ ที่จับได้ที่นี่ จากหลุมทะเลสีน้ำเงิน แห่งนี้ ที่ที่สามารถหาปลาจากทั่วทุกมุมโลกได้ นายไม่คิดหรอกว่าผู้คนจะหลงไหลคลั่งไคล้มันได้หรือ แซบ ฉันอยากจะกินแล้ว ฮ่าฮ่า เดาไม่ผิด ถ้างั้น ทำไมนายไม่มาเข้าร่วมกับผจญภัยสุดพิเศษครั้งนี้ด้วยกันล่ะ ว่าไง ไหนตอบสิ ฉันหมายถึงฉันชอบกินนะ แต่ฉันทำกับข้าวไม่เป็นน่ะ อย่าได้เป็นห่วงไป ร้านอาหารของเราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ทั้งหมดนี่นายจะต้องทำคือดำน้ำไปหาวัตถุดิบ ฟังดูไม่เลวใช่ไหมล่ะ จะรออะไรล่ะเดฟ เข้าร่วมไปเลย แล้วฉันจะได้กินซูชิแบบจุใจเท่าที่ต้องการใช่หรือเปล่าอะ ใช่แน่นอน แต่นายก็ต้องจ่ายตังค์นะ อยากไปดูแล้วร้านซูชิที่ติดอยู่กับหลุมน้ำเงิน เราว่าจะเปิดร้านคืนนี้น่ะ แต่ฉันไม่แน่ใจแฮะว่าพร้อมหรือยัง เราไปคุยกันที่ร้านเถอะ ว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค กด space bar แล้วก็เลือกไปที่ร้านซูชิกันเลย ร้านปิดอยู่นะฮะ เฮ้ยบันโซ ร้านเราพร้อมเปิดหรือยังอะ ก็อย่างที่นายเห็นนะ ก็ทันเวลานะ โอ้ เสร็จหมดแล้วเหรอเนี่ย นายคือ อ๋อ นายคือชาวประมงที่คอปราพูดถึงสินะ เออ อย่างฉันเรียกว่าเป็นนักดำน้ำมากกว่าชาวประมงนะ งั้นเหรอ ยังไงก็เถอะ ยินดีที่รู้จัก ฉันชื่อบันโซ แล้วนายชอบกินซูชิไหมล่ะ ชอบอยู่แล้ว พุงทูน่า ปลาไหล ไข่หอยเม่น ให้ตายสิ แค่คิดก็น้ำลายท่วมจอ ธรรมดาอย่างที่คาดไว้เลย ซูชิน่ะ เป็นอาหารที่รวบรวมจิตวิญญาณของท้องทะเลและผืนแผ่นดินไว้ด้วยกัน เป็นดั่งตัวแทนของมารดาแห่งธรรมชาติ ผู้คนส่วนใหญ่ก็แค่กินเอาอร่อย กินปลาที่มีอยู่ทั่วๆไปเหมือนกันนาย ชีวิตเราว่างเปล่าขนาดไหน ถ้าไม่เคยได้ลิ้มลองความวิจิตรที่มารดาแห่งธรรมชาติมอบให้ ใจของฉันสั่งให้ทำอาหาร เอ้ย ใจของฉันสั่งให้นำรสชาติจากมารดาแห่งท้องทะเลมามอบให้แก่ทุกคน เฮ้ย ชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้น แย่ละ เอาเชี่ยไม่ทันเปิดร้านเลย แผ่นดินไหวไล่เวน โอ้ยอ้าวร้านพังเลยยังไม่ทันเปิดเลยแผ่นดินไหว สภาพข้างในนี้เละเทะไปหมดแล้วจริง ดูเหมือนว่าวันนี้เราคงต้องเลื่อนการเปิดร้านออกไปแล้ว นายรู้อะไรไหม ฉันใช้เงินทั้งหมดเพื่อเตรียมร้านอาหารแห่งนี้ ฉันคงต้องหาเงินค่าซ่อมชดเชยในระหว่างที่เปิดร้านไปด้วย ในสภาพแบบนี้เหรอ ว้าฮ่าฮ่ายังไงยังไงสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของร้านอาหารก็คือความอร่อย อันดับแรกเราต้องการวัตถุดิบนายได้เอาอะไรมาด้วยหรือเปล่า ก็จับมาได้นิดหน่อยอ่ะ ปลาแค่3ตัวเนี่ยนะ อย่างนี้แทบจะไม่พอเสิร์ฟลูกค้าด้วยซ้ำอันดับแรกนายช่วยออกไปจับปลามาอีก7ตัวโอ้แล้วก็ ร้านเราจะเปิดได้แค่ตอนเย็นเท่านั้น แบบนั้นยอดขายจะไม่น้อยเหรอ นายคิดว่า เราควรเชิญชวนลูกค้าโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมการอย่างเหมาะสมเพียงเพราะอยากได้เงินเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเหรอ มันคือหน้าที่ของเชฟที่จะต้องเตรียมอาหารให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำไปได้ ด้วยความประณีตพิถีพิถันเชกเช่นนักรบที่หมั่นลับดาบให้คม นายต้องออกไปหาวัตถุดิบชั้นเลิศมาให้ฉันในตอนกลางวันโอเคโอเค มาถึงกูยังไม่ได้กินเลยกูต้องทำงานแล้ว โอเคครับผมเรามาที่นี่แหละ ดูเหมือนว่างานนี้บันโซจะลุก ไฟจะลุกท่วมน่าดู เขาไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่แต่ไอหมอนี่สามารถคุยเรื่องซูชิได้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> ฉันไม่เห็นบันโซกระตือรือร้นแบบนี้มาตั้งนานละ ตั้งแต่เจอเหตุการณ์ครั้งนั้นไปดีใจเหมือนกันแฮะที่ เห็นเขาเป็นแบบนี้ได้เหตุการณ์นั้นเหรออุ๊ฟ ฉันไม่ควรขุดคุยมันขึ้นมา ก็นะ ยังไงเราก็ต้องการวัตถุดิบจำนวนมากเพราะงั้นออกไปจับปลามา7ตัวมาก่อนเลยปะ โอเคฮะ ซ่อมร้านซูชิด้วยเงิน100โกเตรียมวัตถุดิบ โอเคเตรียมวัตถุดิบทำซูชิ อ๋อเดี๋ยวนะอ่าฮะตอนนั้นฉันทำงานเป็นพ่อค้าอาวุธ และตอนนี้มีพิมพ์เขียวอันสำคัญอยู่ในกระเป๋านั่นโชคดีที่นายเอามันกลับมาได้ก่อนที่จะเสียหาย ฉันไม่รู้เลยว่าจะต่อสู้กับฮานลินเดอร์แมนได้ยังไงโดยที่มีพินเขียวนั่น ฮานลินเดอร์แมนเหรอ โอ้นั่นแค่ ฉันแค่พึมพำกับตัวเองอะไม่ต้องสนใจหรอก โอเคฮะ รออะไรล่ะครับดำน้ำสิ ไปเลย ต้องไปหาเงินมาซ่อมร้านแล้วยังไม่ทันกินเลยอะ จุ๋ม โอเค นี่ไงมาก่อนเลยเราอะ ปลาตังเบ็ดสีน้ำเงิน มาอีกตัว 2แล้ว ถ้าสมมุติเราดำไปเรื่อยๆเราสามารถหาทองได้ไหม เฮ้ย จับมาด้วย ชึบ ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย กด spacebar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  โอเค ปลาวัวกาโซ่ ปลาวัวกาโซ่เหรอ จับมาอีกตัวแล้วกัน มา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 น้องอย่าขัดขืนพี่เลย มาเลย ว้าว นี่คืออะไรอะ ไม้ อ๋อ ไม้ อันนี้คือ อ๋อ ออกซิเจนนะฮะ ถังออกซิเจน เก็บไว้ด้วยกันไม้ เผื่อไปซ่อมร้านได้ ชึบ นี่คือปลาอะไร มานี่มา มาเร็วๆเลยน้อง มาเลย ปลาหางเหลือง ปลากล้วยหางเหลืองเหรอ เล็งเลยยิง เอ้า น้องมันว่ายข้ามตัวเราไป เฮ้ย เกือบโดนละ ไอ้น้องมานี่เร็ว ชึบ เล็งเลยยิง โอ้ ไม่ถึงแฮะ มานี่ เฮ้ย นี่ดีกว่า มาเลยน้อง เอาทำไมหลุด นี่นะ เอาตัวนี้แล้วกัน ฉมวกของเราน่าจะต้องอัพก่อนนะท่านผู้ชม โอเค ได้มา6ตัวแล้ว มีอะไรอีกไหมอะ อุ๊ย แย่แล้ว มันโจมตีเรานะฮะ ปลานี้ ชิบหายแล้ว เนื้อหาใหม่ อันนี้แหละ ใช้กระสวยลี้ลับ เอ้ย ใช้กระสวยลี้ภัยเพื่อหนีกลับจาก เอ้ย หนีกลับขึ้นเรือได้ทันที ตรวจสอบรอบๆตัวของคุณได้ดีก่อน เพราะต้องใช้เวลาสักครู่ก่อนเรียกใช้งาน อ๋อ อันนี้คือสามารถเรียกกลับได้เลย โอ้ เจ็บ ถุงมือนี้ใช้หยิบหอยเม่นทะเลไม่ได้ อ๋อ ชิบหายละ อุ้ย แย่ละ ผมว่าเรากลับขึ้นไปกันดีกว่าท่านผู้ชม โอเค พี่ขออีกตัวนึงเนี่ย อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไอปลานี่มันไล่ตามเราอย่างเดียวเลยฮะ มานี่ มาเป็นพวกของฉัน เอ้ย ไม่ใช่ มาเป็นอาหารของฉันซะ ปลากล้วยหางเหลือง โอเค เราได้ปลาครบแล้ว เดี๋ยวขอดำสำรวจก่อนได้ไหม อ๋อ ปลาฉมวกเราเพิ่งขั้น1นะฮะท่านผู้ชม เราก็เลยอาจจะยังจับปลาตัวใหญ่ไม่ได้นะ โอเค ถังออกซิเจน อาวุธลับ ยิ่งเราดำลึก ออกซิเจนเรายิ่งลดเยอะนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าผมจะลองดำไปสำรวจก่อน แต่ดูทรงน่าจะไม่มีอะไรแล้วชิบหายแล้วแต่ตายแน่ท่านผู้ชมไปก่อนฮะ แต่28แล้ว อากาศจะหมดแล้วชิบหายแล้ว เร็ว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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีก15 เมตร เร็ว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 เฮ้ยนี่อะไรอะแวะไม่ได้ด้วยท่านผู้ชมออกซิเจนจะหมด โอเคกลับขึ้นไปเรือฮะ เกือบไม่ทันแล้วไงล่ะ เอาล่ะดูเหมือนว่านายจะจับปลามาได้พอสมควรแล้วหาได้ประมาณนี้ไม่นานเราคงได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ ตายละ นายต้องดูเวลาด้วยนะ เราต้องรีบแล้วและเตรียมข้าวของให้พร้อมทำไมเราไม่มุ่งตรงไปที่ร้านซูชิกันเลยล่ะโอเคไปกันเถอะฮะ เสร็จสิ้นภารกิจเราใช้เวลาไป3 นาทีในการดำเลยเหรอความลึก56 เมตร ว้าว จับได้ได้โอเคไปกันเถอะฮะ ได้เวลาเก็บข้าวของแล้วไปเตรียมพร้อมทำร้านซูชิ แล้วก็นะ นายอ่ะ จะสามารถดำน้ำได้ตอนเช้า1 ครั้งและตอนบ่าย1 ครั้ง เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนช่วงเย็นตอนที่ร้านเปิด โอเคเราดำน้ำได้2 ช่วงคือตอนเช้า1 ครั้งแล้วก็ตอนบ่าย1 ครั้งนะฮะ โอเคไปร้านซูชิกัน โอ้โหร้านยังเละอยู่เลยบันโซ เตรียมการไปถึงไหนแล้วล่ะ ฉันคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะดีเลยจะต้องเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ แล้วนายจะไปไหนล่ะคอปป้ายังไม่ได้บอกนายเหรอ นายต้องช่วยงานในร้านซูชิกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเลยสักนิด คอปป้าบอกฉันว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยทั้งเรื่องวัตถุดิบแล้วก็งานเสิร์ฟด้วย ฉันแค่ทำอาหารอย่างเดียวพอแล้วคนนั้นจะเป็นใครได้อีกถ้าไม่ใช่นายอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่เคยทำงานในร้านอาหารมาก่อนเลยอ่ะ อีกเดี๋ยวลูกค้าก็จะมากันแล้วฉันสอนนายแบบรวดรัดเลยแล้วกันตั้งใจฟังให้ดีอะไรเนี่ย เปิดหน้า วัตถุดิบ ข้างล่างขึ้นมากดเลข4ฮะปุ๊บ ตอนตรงนี้นายจะสามารถดูปลาพืชผักเครื่องปรุงและอุปกรณ์อื่นที่นายมี ตอนนี้นายรู้หมดแล้วค่อยกลับมาดูรายละเอียดอื่นที่หลัง กด C เพื่อปิดโอเคเอาละทีนี้ฉันจะแสดงวิธีเพิ่มเติม ของที่ต้องใช้ในการเข้าไปหากดเข้าไปที่เมนูกด1กดเมนูกด1จะต้องมีการใส่สูตรอาหารเข้ามาใหม่ เมนูไว้ก่อนถึงจะเอาไปขายให้ลูกค้าได้ มันจะมีเมนูซูชิที่ทำจากปลาที่นายจับมาได้ก่อนหน้านี้ จงเลือกใส่ไว้ในเมนูดูสิ ไหนล่ะ กดเพิ่มกดสเปคบาร์เพิ่มอ๋อนี่ไงฮะ อ๋อนี่ไงปลาวัว ปิกัสโซ โอเคนั่นแหละไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยตั้งค่าวัตถุดิบ ไว้เป็นแบบเติมอัตโนมัติจะช่วยให้สะดวกมากขึ้น ฉันจะทวนอีกทีเฉพาะอาหารที่มีอยู่ในเมนูเท่านั้นถึงจะขายได้ถ้าวัตถุดิบของนายหมดนายจะต้องเปลี่ยนไปเลือกเมนูอื่นหรือว่าหาวัตถุดิบมาเพิ่มแล้วนายก็ต้อง แล้วก็นายยังสามารถปรับปรุงรสชาติอาหารในจานนั้นๆได้เอาไว้นายค่อยลองทำตอนที่มีวัตถุดิบเพียงพอแล้วกันตอนนี้นายลองใช้วัตถุดิบที่นายจับมาได้ใส่ลงไปในเมนูให้มากที่สุดเท่าที่นายจะใส่ได้ ทุยลิ้นเกือบพัน โอเคนี่ฮะ ปลานี่เราจับมาได้เยอะเลย ใส่ไปใส่ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ ปลาคอมเบอร์ ใส่ไปให้หมดเลย ปลาขี้ตังเบ็ดฟ้าใส่ไป โอเคเรียบร้อย พวกนายจะยืนคุยกันตรงนี้อีกนานไหมนะ ขอชาเขียวให้ฉันสักแก้วเซ่คอจะแห้งตายอยู่แล้ว นายคงจะเคยรินชาเขียวมาก่อนสินะไม่เลยอ่ะ แค่น้ำอัดลมอ่ะคิดว่า ชิ ฉันจะบอกต้องทำยังไง เดินไปที่คอบบ้าสิ สวิปปา กด S ริน ให้ปริมาณเข้าที่ถูกต้องโอเคกด S พอไหมโอเค perfect เนื้อหาใหม่ชาเขียว ลูกค้าที่ดื่มชาเขียวที่รินในระดับดีหรือสูงกว่าจะจ่ายเงินให้เยอะขึ้น ว้าฮ่าตามคาดชาเขียวของบันโซต้องอย่างนี้ ชานั่นทำให้เจริญอาหารมากขึ้นไปอีกพอจะมีอะไรให้กินบ้างหรือเปล่า สั่งเก่งเหมือนเคย ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำไมนายไม่ลองเอาอาหารไปเสิร์ฟเขาล่ะ โอเคครับรอบันโซ ทำอาหารก่อนโอเค เดินมาที่ชั้นแล้วก็เอาอาหารตรงนี้ไป กด spacebar รับอาหารคุณสามารถพุ่งตัวตอนเสิร์ฟอาหารได้ด้วยการกด shift เพื่อเคลื่อนที่อย่างว่องไวอย่าลืมคอยดูค่าพลังกายของคุณด้วยโอเคไหนลองดูดิโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคพอฮะ ฮัลโหลอะไรนะ นายบอกว่าส่งพัสดุมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะไรกันวะเนี่ยขอฉันไปเช็คก่อนอ้าว คอปบ้าไม่เคยจะกินอะไรหรอก เขาเอาแต่พูดลุกขึ้นพูดนั่งอย่างนี้แหละ ส่วนอาหารเอาไปเสิร์ฟให้กับคนอื่นต่อไม่ได้เพราะงั้นเราต้องทิ้งมัน โหดูน่าเสียดายออกนะ ถ้าจะต้องเอาไปทิ้ง วันโซซูชิมีวันเสิร์ฟของเหลือ เราไม่เอาอาหารที่ทำให้ลูกค้า มาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะซ้ำหรอก เออก็ได้ กด Q เพื่อทิ้งนะฮะท่านผู้ชมทำไมไม่กินเองวะเดฟ ทุกอย่างดูจะพร้อมแล้วนะ ฉันไม่ได้ทำอาหารให้ลูกค้ามาสักพักใหญ่แล้วประมาทอยู่เหมือนกัน อย่าลืมกดปุ่ม E หลังจากเมนูอาหารเสร็จแล้วเพื่อทำการเปิดร้านเหรอ ลูกค้าสั่งอาหารเมนูอย่าลืมเลือกอาหารใส่รายการเมนูก่อนเปิดร้านซูชิอ๋อกด E โอเคเราใส่ อันนี้เรียบร้อยแล้วเราเปิดร้านแล้ว เปิดวันแรกเลยลูกค้าเข้ามากันเยอะๆนะครับโอ้โหมาแล้ว2คนมาฮะร้านยังพังอยู่เลย โอเคครับเดี๋ยวผมลินให้นะ โอเค เยอะไปนี่หว่า โอเคฮะ โอเควิ่งเร็ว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  ดูดีจัง โอเคไปน้องคนนู้นเลย เดี๋ยวนะครับมาแล้วครับโอเคมีอะไรเสร็จแล้วบ้าง ชึบ มาแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะครับกำลังวิ่งไปครับโอเค ชึบมาแล้วมาแล้วโอ้เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยใจเย็นนะ ชึบ กดปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ อ๋อต้องกดคลิกขวาคลิกซ้ายพร้อมกันชิบหายแล้วลูกค้าโมโหแล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับโอเค ได้แล้วครับโอ้เหนื่อยแล้วได้แล้วครับโอเค เร็ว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  เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับมาแล้วครับ โอเคเช็ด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 โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค มาแล้วครับ ดูเมนูก่อน โอเคตอนนี้ หมดแล้ว โอเคหมดแล้วแย่แล้วอาหารหมด ชึบเราต้องเช็คเมนูด้วยนะครับถ้ามันหมดเราน่าจะไม่มีเสิร์ฟ โอเค เรียบร้อยน่าจะต้องปิดร้านแล้วป่ะเมนูหมดแล้วนะฮะ ถึงเวลาปิดร้านบันโซจูชิปิดร้านโอเค โอเคครับถ้าปิดร้านแล้วผมขอจบ part แรกไปด้วย การปิดร้านของบันโซวันนี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอาจจะมีภาพกระตุกกระตักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมพากย์สดเลยโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย